ถ้าผมเลือกได้นะ ผมอยากมีกาเซมิโร่มากกว่า เพราะว่าเกมลักษณะแบบเนี้ย หน้าเป้าน่าจะไม่ค่อยได้บอล แล้วก็ผมรู้สึกว่าตรงกลางแมนยูมันควรจะกระชับ ก็เลยอยากให้กาเซมิโร่อยู่ ซึ่งก็ไม่อยู่ เพราะเจ็บ เออ ก็เป็นไมนู แม็กโทมิเน กับบรูโน่ ถูกไหม อ่า แล้วก็ฮอยลุนเนี่ยเล่นหน้าเป้า ซึ่งฮอยลุนก็สภาพร่างกายไม่ค่อยฟิต ส่วนตรงกลางก็โบโจเลยนะครับ เป็นอย่างที่คิด เป็นอย่างที่รู้สึกจริงๆ ไมนูแบกหลังแอน อ่า ประมาณนี้ความรู้สึกตอนเห็น line up อะนะ อ่ะ ส่วนวาบิซาก้าเล่นแบ็กซ้ายคือเราเข้าใจได้ว่าเขาเอามาจับโมซาร่า
อืม อืม คุณ Hat ล่ะ เห็น line up มาปุ๊บแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง รู้สึกแบบว่าครั่นคร้ามไหมในการเจอลิเวอร์พูลพอเห็น line up
ครั่น ครั่นคร้ามมันแปลว่าอะไรวะ
ขั้นคราม
แบบว่าแบบหวาดกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หวาดกลัว
อ๋อขั้น ขั้นครามแหม
คือ คือเอาตรงๆก็คือตั้งแต่ก่อนเกมนะครับ หรือแม้แต่ line up ออกเนี่ย ผมก็ยังพูดกับหลายๆที่ว่า มันก็ยังคงจำเป็นต้องเล่นเกมรับให้รัดกุมไว้ก่อนอยู่ดี คือเรา เราไม่ได้เห็นภาพว่าแบบ โห เราจะแลกขนาดนั้น แล้วก็มันจะอยู่ในสถานการณ์ที่ เฮ้ย เราสู้ได้ว่ะ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ ผมก็ต้องใช้คำว่าขอโทษที่เราคิดไม่ถึงว่าทีมจะทำได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆส่วนมากที่คิดว่าเฮ้ยต้องรับให้แน่นก่อนมันก็ไม่ผิด เพราะว่าเราเจอบทเรียนหนัก แล้วมันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเจ็บ เจ็บหนักมากอ่ะ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็ชอกช้ำจริงๆนะครับ ฉะนั้นถ้าเปิดแรกเนี่ย เฮ้ย สู้เลย ก่อนเกมนะ โห เราจะโดนอีกไหมวะ ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะกังวลเรื่องนั้น แต่ปรากฏว่าเราทำสิ่งที่มันเหนือความ ความคาดหมายได้ เป็นสิ่งที่แฟนๆบอล แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทั่วโลกอยากให้มันเป็นแบบนั้น สู้แลกไปเลยนะครับ สู้ในแบบที่เราเป็น ผมก็เลยจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย เออ มัน มันผิดคาดจากที่ผมคิดจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าอาร์มคิดแบบเดียวกันไหมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดคือ เฮ้ย มัน มันทำได้จริงๆตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งต้นเกมเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันจะใช้คำว่าอะไรดีอะ
อืม
เอ่อ มันไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรที่แมนยูไนเต็ดพยายามขึงพยายามกด เพราะว่า ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ย ผมพูดตรงนะ
อา
แมนยูเก่งที่สุดในโลกอยู่แล้ว ไม่เคยกลัวใครหรอก
ผม
บอลเตะ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีแรกอะ ไม่เคยกลัว
เหมือน เมื่อวานผมกับไอ้ Hat ยังหันมามองกันเลยว่า ไอ้ Hat
เออ
พอหลังจากผ่าน ยี่สิบ นาทีปุ๊บ ไอ้ Hat เนี่ยหลังจากนี้คือของจริง
ถูก หลังจากนี้คือของจริง
หลังจากนี้คือของจริง
หลังจากนี้ของจริง คือ คือถ้าเป็นกราฟนะ
เออ
ถ้า ถ้าเป็นกราฟ ผมจะอธิบายไงดีวะ แม่งเหมือนเป็นแบบ เอ่อ กราฟหัวใจอะ พี่โฟนเข้าใจป่ะ ตอนแรกเราจะขึ้นเว้ย
ครับ
ขึ้นชิบหายเลย สิบยี่สิบ นาทีแรก ขึ้น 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 อยู่ที่ว่าไอ้ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ย มึงยิงเขาได้เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆเนี่ย
<chuckles>
โอเค มึงยิงได้ลูกนึงแล้ว แล้วจริงๆมันมีช็อตที่ไมนูเปิด
อา
แล้วก็ย้อนตบกลับไปให้แม็คโครยิงติดเซฟเคเลเฮอร์
เออ
คือถ้าช็อตนั้นน่ะเป็น สองศูนย์ นะ
โอ้โฮ
โอเค เกมมันอาจจะ อาจจะเปลี่ยนหรือต่างไปจากนี้ก็ได้ แต่ปรากฏว่าเราใช้ไอ้ช่วงแบบเหมือนใช้สูตรติดคอมโบอะไรเล่นเกมอ่ะ เออ
อืม
แล้วช่วงเวลาคอมโบมันหมดแล้วไง พลังพิเศษมันหมดอ่ะ
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องยอมรับ
อือๆ
แล้วคุณก็โดนไป
อืม
สองหนึ่ง
อืม
ครึ่งหลังมา นะครับ หาบอลไม่เจอนะครับ ช่วงที่เขาพยายามจะปิดเกมอะ
อืม
ช่วงที่เขาพยายามที่จะแบบคุมทุกอย่างให้มันนิ่ง
อืม หลังจากเขาขึ้นนำ
แสดง ใช่ แล้วก็ลิเวอร์พูลเขาก็พยายามจะบอกว่า เฮ้ย เขาเก๋ากว่านะ เขาเขา
อา
เขา เขาเหนือกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาครองบอล
อืม
คือเรา เราก็แย่งบอลเขาไม่ได้ ไม่สามารถเก็บบอลไว้ได้
อืม
เราก็วิ่งไล่ วิ่งไล่อย่างเดียว แต่ว่ามันก็มีจุดหักเหอยู่บ้างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการปรับแผนของ เทน ฮาก เองก็แล้วแต่ หรือ
อืม
ส่วนของการถอด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ออกของ เยอร์เก้น คล็อปป์ ซึ่งก็
อืม
ถูกหยิบมาเป็นประเด็นพูดถึงเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับในมุมของแฟนแมนยูไนเต็ดว่า คือพอข้างบนของลิเวอร์พูลไม่มีโมซาลาห์เนี่ย ความอันตรายในการโต้ในการโจมตี หรือว่าในลูกทีเด็ดทีขาดที่แม่งถ้ามีซาลาห์เนี่ย จากที่มันไม่มีอะไรอะ เดี๋ยวมันจะปุ้งปั้ง มันก็อาจจะทำให้พอถอดซาลาห์ออก แล้วช่วงท้ายเกมมันเป็นพลัง พลังแฝงที่แบบลิเวอร์พูลอะเก็บได้ทั้งหมดเลยนะ ในช่วงกลางครึ่งหลังอะนะครับ จนกระทั่งไอ้จังหวะ ห้าต่อสอง อะ จังหวะลิเวอร์พูล ห้า แมนยู สอง ที่โต้มาเนี่ย ช็อตนั้นนะพี่โฟนอาร์ม คือถ้าได้ก็จบ คือตอนนั้นน่ะเรา ผมพูดตรงๆ ดู ดูกันแบบว่า เอ่อ ด้วย ด้วยความรู้สึกที่ ที่ อ่ะ แน่นอนอยู่แล้วอะว่า ว่าลิเวอร์พูลเขาก็ เขาก็แข็งอะนะครับ เราก็แอบ แอบทำใจอยู่เหมือนกันว่า ถ้า สามหนึ่ง เนี่ย มันยากจริงๆที่เราจะกลับมาได้ แต่ปรากฏว่า โอเค เราก็แก้เกม พยายามแลก พยายามถอด เอ่อ ถอดข้างหลังออก เอาข้างหน้า เปลี่ยนตัวแลกใช้เกมรุก เขาถอดซาร่าออก โอกาสที่มีมากมายยิงไม่ได้ แล้วมันก็เผอิญเผอิญว่า ไอ้จังหวะช่วงท้ายเกมนะครับ เราโหม เราโหม คือก่อนที่มีประตูของแอนโทนีเนี่ย ผมก็รู้สึก เฮ้ย แม่งแบบ เราไม่ยอม เราไม่ยอมจำนนตรงนี้ง่ายๆว่ะ คือถ้าเป็นแบบภาษาเกมแม่งก็คือแบบ
อืม
แม่งจะไม่จบตรงเนี้ย It will not เอ่อ be the end right here right now คือมันแม่งจะไม่จบตรงนี้
อืม
กูยังไม่ยอมตายตอนนี้เว้ย แล้วมันก็บุก
อืม
บุกเข้าใส่จนกระทั่ง เดอะหมุนนะครับ น้องรักของ อังเคล ดิอาเมีย นะฮะ ก็หมุนไป ติ้ว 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 นะฮะ เป็นพายุทอร์นาโด แล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปได้ เออ มันก็เหมือนเรา เรา เราเกือบเกิดใหม่นะครับ มันก็คือเหมือนแบบ เฮ้ย มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็เกิดอาการ ผมใช้คำว่าสตันกับจังหวะของน้องรักนะครับ ของอาเมียอีกคนหนึ่งนะครับ
อื้อฮือ
ก็คืออังเคล ดิแลชชี นะฮะ
อือ ๆ
ที่มึงยิงออกได้ยังไงวะ
อืม
ไอ้ห่าน <laughs> ทุกคนช็อกนะครับ มึงยิงออกไปได้ยังไง
ดูดบอลลงไปไง ตอนไอ้
เออ
ตอนเขาตักบอลไปแล้วเป็นไง ดูดบอลลงดัง
ดุดดุดดุด
บอลลงจ๊วบ
จ๊วบ
ดุดดังจ๊วบ ดังจ๊วบดังจ๊วบดังจ๊วบ
จ๊วบเลยอืม
แล้วผม แล้วผมถามคุณแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่า จ๊วบเจิ๊บช็อกโกแลตชิพมีไหม มันมีแต่คุณไม่เชื่อไง
อืม อืมผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
คุณคุณยังไงคุณก็มองเออคุณก็มองว่าแพ้ไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่งใจมัน ใจ ใจ ใจมันไม่สู้อะครับ อืม
เออนะฮะ
อะต่อต่อคุณ Hat ต่อ
เออจนกระทั่งนั้นก็
อืม
อะ ต่อเวลาก็ว่าไป ต่อเวลาเนี่ย สุดท้ายมันก็เป็นช่วงเวลาของแรงและใจแล้ว เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหมดกันนะครับ แต่ลูก สามสอง เนี่ย เชื่อไหมว่าตอนที่โดนยิงเนี่ย อ่า แฟนลิเวอร์พูลก็เฮกันไป ผมอะบ่นนักเตะแมนยูไนเต็ดนะ คือวิธีการหยุดฮาวิเอเลียตอะ มันในมุมมุมนึงอะ อันดับแรกเลยอะ คุณต้องหยุดเท้าซ้ายเขาให้ได้อะ คุณต้องปิดมุมยิงเท้าซ้ายของฮาวิเอเลียต แล้วแบบคุมห่างมาก คือถ้าสมมุติพยายามปิดแล้ว แล้วแบบเอเลียตล็อก แล้วก็ยิงขวา หรือว่าแบบให้เขายิงยากๆหน่อย ผมจะเข้าใจ อันนี้คือแบบผมเปิดให้เขายิง แต่อ่ะเข้าใจได้นะครับ บางท่านฟังตรงนี้แล้วก็จะบอกว่า เอ้ย แนทก็มันหมดแรงแล้ว มันได้เท่านี้ เราก็เลยเซ็งว่า โอ้โห รู้ทั้งรู้ว่าเอเลียตแม่งแบบ เขาต้องยิงซ้ายอ่ะนะครับ ต้องยิงแบบเนี้ย เราก็ปล่อยให้เขายิง ก็เลย ก็เลยโดนไป แต่ปรากฏว่าแม่งแบบ ไอ้ช่วง สามสาม แม่ง โอ้ย มาอีกแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เริ่มมาจากความผิดพลาดของลิเวอร์พูลอีกเช่นเดิมกับจังหวะของ อ่า ดาร์วิน นูเยส ผมไปฟัง อ่า คลิปของโค้ชแอค เมื่อ เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เหมือนกับไอ้จังหวะที่เราได้ประตู สามสาม อ่ะ มันก็เป็นช็อตที่ คืออันนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของลิเวอร์พูลเขานะ คือถ้าสมมติช็อตนั้นเนี่ย ดาร์วินนิ่งกว่านี้นิดนึงอ่ะ เขาจะเห็นสถานการณ์ว่าอันดับแรกเลยเนี่ย เอ่อ ข้างๆ หรือว่ารอบๆด้านเขาเนี่ย มันมีคอสตาซิมิกาสอยู่ ถ้าข้างหน้ามันไปไม่ได้คุณคืนซิมิกาส แล้วก็ไปเซตใหม่ได้ สอง คือเขาจะจ่ายยัดกลางไปให้กับแม็กอลิสเตอร์ แต่แม็กอลิสเตอร์พยายามทำสัญญาณที่จะบอกว่า อย่า อย่า อย่ามาตรงนี้ อย่ามาตรงนี้ มึงโดนแน่ สุดท้ายนะครับ ไม่รู้ดาวินคิดอะไรหรือไม่ได้ยิน ดาวินก็เลยจ่ายยัดมา อ่ะ เสร็จแม็กโท แม็กโทตัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอล เอ่อ transition จ่ายแรดฟอร์ดยิงตู้มเป็น สามสาม ผมก็เชื่อว่าคือตอนนั้นแบบอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนแล้ว อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้ว จนกระทั่งก็ ก็ <laughs> กลายมาเป็นช็อตที่ ที่ทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลุดโลกกัน ซึ่งจุดเริ่มต้นน่ะ ผมจะต้องบอกว่าก็เป็นไอ้แม็กโทอีกแล้วนะ คือไอ้ประตูชัยเนี่ย จุดสำคัญมากๆเลยนะเว้ย ที่แบบผมยังไม่ได้พูดที่ไหน เพราะว่าวันนี้หมดสภาพเหมือนกันนะครับ ตอนบ่ายก็หลับ หลับน็อกเลย ก็คือไอ้ช่วงท้ายเกมอ่ะ ที่เราได้ประตู ที่เราได้ประตูชัยอ่ะ ณ ตอนนั้นน่ะ แฟนลิเวอร์พูลเขาก็คิดนะว่า เนี่ย เปิดมุม มึงจำได้ไหม พี่พล มึงจำฟานไดได้ไหม
อืม
ตอนคาราบาวคัพอ่ะ
จำได้
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูจะเอาช็อตนี้แหละ เอาให้อยู่เลย
อืม
ขึ้นมากันหมด
อา
กะ กะน็อกแมนยูเหมือนกัน เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวกูจะสกรีน
อืม
เดี๋ยวฟานไดกูได้โหม่งแน่ๆ
มั่นใจไง
อืมเอาแน่
อืม
แล้วคนโหม่งสกัดแม่งเป็นแม็กโทมิเน่เว้ย
อืม
เออ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้เครดิตว่า โอเค ก่อนที่มันจะมาถึงจังหวะโต้ช็อตนั้นน่ะ คือแบบแม็กโทมิเน่มันสกัดบอลสำคัญและเคลียร์ไปได้ แล้วก็เอาล่ะ สุดท้ายก็เป็นจังหวะอามัดปั๊มออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกกานาโช อ่า แต่ก็ต้องชมกาน่าด้วยนะ ที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องจังหวะการตัดสินใจเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็ เอ่อ เลือกจังหวะจ่ายได้ดี อามัดก็ เอ่อ เซนส์บอลเขาดีอยู่แล้วนะครับ first touch เขาดีนะครับ แตะออกซ้ายแล้วก็ยิงหักข้อก็จบ สี่สาม นะครับ ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไป